คุณเคยคิดถึงใครอยู่แล้วเขาทักมาทันทีเลยไหมคะ หรือบางทีคุณกำลังคิดถึงเรื่องนึงอยู่ค่ะ แล้วก็ไปได้ยินเรื่องเรื่องเนี่ยผ่านโซเชียลมีเดียที่ไถฟีดดู หรือว่าผ่านทางทีวีที่ได้ฟังค่ะ คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญนะคะ แต่จริงๆ เบื้องหลังแล้วมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นค่ะ Synchronicity นะคะ ก็คือความพร้อมพอดีอย่างประหลาดค่ะ ที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากการควบคุมของเรานะคะ เหมือนจักรวาลกำลังจะสื่อสารค่ะ เหมือนโลกภายในกับโลกภายนอกของเราเนี่ยกำลังซิงก์กันค่ะ เมื่อจิตใจของเรานิ่งพอนะคะ เปิดพอแล้วก็เชื่อมต่อพอค่ะ เราจะเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างที่ทำให้เรารู้นะคะว่าเราไม่ได้เดินอยู่เพียงลำพังค่ะ เราไม่ได้หลงทาง ทุกอย่างกำลังพาเราไปในทิศทางที่ถูกต้อง แม้เราจะยังไม่เข้าใจก็ตามค่ะ Synchronicity ไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์นะคะ แต่เป็นภาษาอีกแบบของจักรวาล ที่กำลังสะท้อนกลับมา เมื่อคุณเริ่มอยู่ในจังหวะที่กลมกลืนกับตัวเองค่ะ คนที่คุณบังเอิญเจอ คำที่คุณได้ยินซ้ำๆ เลขที่คุณเห็นบ่อยๆ แม้แต่ความล่าช้าหรือทางอ้อมบางอย่างค่ะ ก็อาจจะเป็นการจัดวาง ไม่ใช่ความผิดพลาดค่ะ หากคุณกำลังลังเล เสียศูนย์ หรือไม่แน่ใจในเส้นทาง ลองอยู่กับความนิ่งนะคะ แล้วฟังให้ลึกขึ้นอีกนิดค่ะ จักรวาลพูดเบามาก แต่ถ้าใจคุณเงียบพอนะคะ คุณจะได้ยินมันค่ะ และในวันที่คุณรู้สึกพอดียังบอกไม่ถูก วันนั้นแหละค่ะ ก็คือวันที่ Synchronicity กำลังพาคุณกลับบ้านค่ะ คำถามสะท้อนใจในวันนี้นะคะ คุณมีเรื่องบังเอิญอะไร ที่คุณรู้สึกได้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญบ้างไหมคะ และเรื่องนั้นค่ะกำลังสะท้อนอะไรในตัวคุณค่ะ ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันใน Sacred Reflection วันนี้นะคะ หากคุณมีเรื่องอะไรที่เป็น Synchronicity สามารถคอมเมนต์มาเล่าได้ในใต้คลิปนี้กันได้เลยนะคะ แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่อง TheSacredSelf ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ